ไหนเก็บอะไรลูก เก็บลูกอะไรคะ เก็บลูกอะไรนะ ปิงปอง ไหนคะ เต็มหรือยังคะเนี่ย
ไม่ตีไม่ตี
โอ้ เอาไปเทไว้สิ ไปเทสิ ไหนเทตรงไหนคะ โอ้โห เทตรงไหนลูก เทหรือยัง เทหรือยังลูก เอาเท เท เทตรงไหน จะได้เร็วๆลูก เอาเก็บอีกเร็ว ตรงนี้ค่ะ โอ้ เก็บอะไรเนี่ย
เก็บลูกบอล
เก็บปิงปองค่ะ ตรงนี้ด้วยหนึ่งลูกค่ะ นี่ค่ะ ใช้โยกก่อน
โย่
ปิดช่องด้วย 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 เร็วๆ ปิดช่องก่อนบอกก่อน โอ้โห ไหนเยี่ยมเยี่ยมทำไง เย้ อย่าลืมนะก่อน ปิดช่องก่อนลูก ใส่
นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ